เฉยแล้วก็ไปซ้อม
อะไรนะ
ซ้อมอะไร
ซ้อมที่จะต้องถ่ายต้องโชว์
พี่ชาถ่ายรูปกับลูกหน่อย
ลูก
มันผ่านมาหลายมือ
ดี
โอ้
เดี๋ยวนะ
โหอะไรอยู่
ประชุมครับ
เอาขอรูปหนึ่ง
กลางเขาเพิ่งประชุมเสร็จต้องไปซ้อมงานที่ต้องโชว์
ขอรูปครับ
ผมน่ารักอ่ะชอบ
เราไม่ชอบ
อ้าว
เอาไหน
เราไปตัดทำไม
เอาไหนใครจะถ่ายรูปกับ
ถ่ายขี้ถ่ายขี้ได้ปะ ถ่ายขี้กับไอ้ตัวเนี้ย
แกะ
กับลูกให้กับลูก
แกะนี่นับเป็นไหมคะ
ตัว
นับอีกได้เลย
แกะนะเป็นตัว
พี่แค่ถ่ายให้ใช่ปะ
ไม่ถ่าย
ไม่เอาอย่างนี้กัน
ไม่มีแล้ว ถ้าให้อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายให้เลย ถ้าให้เดี๋ยวเราถ่ายให้
ช่างเขาตัดผิดเหรอ ขอเพลงลูกทุ่งได้เปล่า
ถ่ายขี้ได้ปะ
เอาไม่เปลี่ยน topic หน่อยเหรอ
อยากรู้ ชื่ออะไรนะแฉ่ง ขออีกรูปนึงได้ไหม
ขอรูปหนึ่งบอกเขาสิเราขอด้วย
ถ่ายรูป รักกันนิดนึงค่ะดีค่ะใกล้ชิดกันนิดนึงค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ ไม่เปลี่ยนละ
ครับเชิญครับ
เอารูปหนึ่งมา เอาถ่ายด้วยพี่แอนนี่
ก็เปลี่ยน
มาค่ะมาค่ะหนึ่งสองสาม
ถือไว้ค่ะถือไว้เลยค่ะ
ถ่ายให้ไหมถ่ายด้วยดิถ่ายด้วย
ถือไว้
แค่ถือไว้ดิ
ถ่ายขี้
ถ่ายยากจัง
ถ่าย
ขอบคุณครับเชิญครับ
แม่ถ่ายด้วย
เอา
แม่
ให้ถ่ายให้
ให้ถ่ายให้
กล้องนี้ค่ะ
นี่
อันนี้เหรอคะอันนี้ค่ะดีค่ะ ดีค่ะ เอาได้ค่ะ
อุ้ยเยอะจังวะ
เรียนแบบเรียนแบบเรียนแบบ เรียนแบบ ดูหน้ากระทาน
โอ้ยคุณรามสงสารแก ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
มา
ตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เยอะจังเลย ให้เรา ก็อาต้องแพงตรงไหนวะ
ยิ้มค่ะดีค่ะแกยิ้มค่ะ
ลูกขี้หมดเลยเนาะ
ดีค่ะ หลุดเฟรมแล้วลำคาญ
ถ่ายด้วย
ถ่ายแต่แกะนะ
เอาลูกขี้ถ่ายแต่แกะ
ดีค่ะเปลี่ยนท่าไหมล่ะคะ เออ ดีค่ะ
แกะตัวนี้นู่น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 
แกะปกติสีขาวป่ะ
ดีค่ะไม่เห็นหน้าแกะค่ะ happy โอเค
happy
แกะตาต้องแบบว่า
ดูเสื้อหน่อย
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ M
L
ปกติมันสีขาว
XL
เอา
L มันก็สีนี้แหละพี่ อ๋อมันใส่ไซส์นี้
ไม่
พี่เดชาทำไมไม่ชอบทรงผมอ่ะ
มันจะ
ก็ไม่ชอบมันก็แค่ไม่ชอบ
อ้าว
แล้วเราจะใส่ได้เหรอวะเบอร์ S
ได้ไม่มีหน้าอกก็ใส่ได้อยู่
ถ้าใส่ L นี่หลวมปะ
นิดหน่อยครับ
เอาหัวพัง
แดงแน่เลย
ไปแล้วนะ
พี่เดชาคิดถึง
จริงจัง วันนี้เลิกกี่โมง
หน้าเหมือนคนพูดเล่นหรือไง
โอ้โห
โอ้โหทำไมต้องโหดด้วยอ่ะ
5 ทุ่มเลยเหรอ
แฉรายการแฉมันจบ5 ทุ่มแกมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แปะนิ้ว
อะไรนะ
แปะนิ้ว
ไม่
อ๋อ
คำเดียวรู้เรื่อง
อุ้ย
จ้า
กอดเลยละกัน
เอาเราหลายคำตรงไหน
จับมือถ่ายรูปแบบ
ขอเพลงเดียวได้ป่าวันเกิดอ่ะ
เราคิดไว้หมดแล้วอ่ะเราขอเพลงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก มันเต้นโค
เหนื่อยนะ
เต้นโค
พี่ชา
วุ่นวายมากเลยมันไม่ค่อยเข้าธีมหลายๆเพลงลองดู
พี่ชา
อ๋อคือจะเอาเข้าธีมแล้วก่อน
ไม่ทั้งหมดหรอกครับไม่ไหว
อ๋อก็คือก็ครึ่งครึ่ง
แบบไหนถึงเข้าธีมเราไม่เข้าใจ แบบโจ๊ะแบบ
อธิบาย
ยังไงนะ
พี่เดชาง่วงเหรอ
ไม่
พี่ชาขอหมดห่วงอ่ะ ไม่ได้จริงๆหรอ
มันไม่ได้มันคนละค่ายครับ
จริงเหรอเขาเป็นค่ายอะไรเรายังไม่รู้เลย
ทศกัณฐ์ได้ไหม
เราจำชื่อค่ายไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ GMM
อ๋อ เป็นอินดี้
ไม่ใช่อินดี้ครับค่ายเก่า
เขาจะ ตามมาเก็บลิขสิทธิ์เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
ออน
จ่ายค่าลิขสิทธิ์ไป
อ๋อ
ออนป้าปะ
อันจนจ่าย
ออนตัง
ที่ผู้หญิง
ออน
เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ไม่ได้แกรมมี่
หัวออนป้า
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ทศกัณฐ์ได้ไหมเธอ
ไม่มี
ทศไม่ GMM แกรมมี่
ต้อง GMM แกรมมี่เท่านั้น
เอาเขาไม่มีค่ายอะ
เดี๋ยวทำไมจะไม่มีค่าย
เออแล้วค่ายลูกได้ไหมถ้าเป็นค่ายลูกของแกรมมี่อะ
มันค่ายลูกเช่น
มิวสิกทีมอะไรอย่างเงี้ย
ไว้
เออได้ไหม
เอาในค่ายย่อยข้างในมันได้อยู่แล้วครับ
ได้
ได้
ถ้าย่อยได้หมด
ถามให้แล้วนะ
อย่างนี้เพลงสากลก็ไม่ได้ได้ปะ
ใช่แต่คนร้องได้
แกมมี่โกก็ได้สิ
แกรมมี่โกร้องได้แต่ไม่มีเวลาจำเนื้อ
อะไรบานๆนะค่ายอะไรบาน
ต้องได้ฟังเพลงพี่เบิร์ดเยอะแน่ ก็เธอแชร์ไงมีเพลงพี่เบิร์ดเปล่า
กี่เพลงอ่ะ
ชาขอเพลงของนันทิดา
พี่ตู่เหรอ
มึงโทรมาได้ถูกจังหวะมาก
ได้
รับไปพิจารณา
อ่า
มันงานไม่มีหรอก
เลือกไปแล้วอยู่ดีอะ
รับไปก่อนรับไปมันไปก่อน
แท็กซี่ครับ
Uber ไหมเราขับแล้วตอนนี้
น่ากลัวเลย
ไม่เรียกเลย
เรียกเรา
อาจารย์บอกจะเรียกเขาหน่อยเรียกแก๊ปแทนเลย
มันเปิดดูได้ไงว่าเจอผู้โดยสารเอ้ยเจอคนขับตรงไหน
ไม่ cancel ไม่ cancel ฟรี
พอเจอหน้าครูแคร์ปุ๊บเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวเรามี promo code ให้เธอนะ
ไม่เป็นไรครับ
ครูแคร์บอกมันก็แต่ชื่อจริงไม่เหรอ
เข้าใจไว้
จริงๆ
ผมไปแล้วนะเจอกัน
แกไปเลย
พรุ่งนี้เลิกกี่โมงอ่ะ
ก็สยามเด็กเล่นทั่วไปครับผมตอนเลิก
6 โมง
อยู่ถึงทุ่มนึงได้ไหม
6:30 ชาเราขับรถไม่เร็ว
กช กช
ช้ามาก
จะลงมาอีกวะไม่แล้วเหรอ
ไม่ ลงกลับบ้านไงลง ไม่ลงมาแล้ว
มีสวิตแววตอนกลับ
โนไม่มีแล้วนู่นน่ะเรา
เดี๋ยวเราขับมารอหน้าข้างหน้านะ
ไม่เป็นไร เลิกดึก มีเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะ
เราว่างเราว่าง
เส้นตัดผม
ทำงาน
เส้นการบ้านคือไปตัดผมมาเหรอ
อะไรนะ
เส้นการบ้านคือไปตัดผมมาเหรอ
การบ้านคือตัดผมเธอ
ก็วันนั้นเธอบอกว่าเธอต้องไปทำการบ้านการบ้านเยอะ
เออนั่นแหละอย่ารู้เยอะเลยเราไม่ทำการบ้าน รู้ไม่ตรงมาพูดมันก็ไม่ตรงอ่ะ
อ้าวนะฝรั่งให้ดี มาถังสือให้ดี
คืนนี้จะท้องอีกแล้วเหรอ
ไม่ท้อครับง่วง ของ
ทำไมเธอชอบท้องตอนเราขับรถอยู่เรื่อยเลย
เอา
ตีหนึ่งก็ท้อง
โอ้ วันนั้นตีหนึ่งเราหลับแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ว่าง ไม่ว่าง
ถ้าเปิดจะถ่ายละครเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับ
เขาบอกเดือนหน้า
เปิดกล้องมายัง
เปิดแล้ว
ข่าวบอกเดือนหน้า ข่าวบอกเดือนหน้า
พี่ชามีคู่ไหม
อะไรนะ
มีคู่ไหม
เราดูไหมนะ
เกตไง
ไม่มีบวงสรวงปะต้องมีบวงสรวงปะ
ไปสืบกันรู้
อ๋อสงสัยคนนั้นแน่เลยฝนป่ะ ข่าวฝนป่ะฝนป่ะ
อะไรนะ
ใช่ฝนป่ะ
ทำไมรู้คนอื่นรู้
ไปรอดูไหมล่ะ รู้ก่อนสนุกตรงไหนอะ
สนุกมันลุ้น
เยอะไปก็เจ็บใจเองเปล่า
โอ้ย
พี่ชา พี่ชามี love scene ไหมอ่ะ
รอดูไหมนะ
อย่าเยอะนะพี่ชาอย่าเยอะ
บ๊ายบาย
วันไหนแปะ
ยัง
เป็นอะไรกัน
ไม่ปวดหัว กลับบ้านดีๆครับทุกคน
เอารอไม่ได้เหรอ
ก็รอก็รอพี่เขาก็ไม่ take care แล้วอ่ะ ใช่ไหม
ชาเราเป็นห่วงนะ
เราอยากส่ง
บ๊ายบาย
ก็อยู่รอไปก็แค่นั้นแหละ รอได้แต่ไม่คุยด้วย
บิดไปบิดมาบิดตูดเหรอ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ